Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.
ครั้งแรกกับงาน Mission to the Moon Forum สองพันยี่สิบสาม Work Life Improvement พัฒนาทักษะชีวิตและการทำงานในวันนี้ให้ดีกว่าเดิม Presented by Liberator Event ที่จะพาทุกคนไปรับแรงบันดาลใจ เรียนรู้ทักษะแห่งการพัฒนาตัวเอง สู่ความสำเร็จในแบบของคุณ พบกับรวิศ หาญอุตสาหะ ธนาเทียนอัจฉริยะ จรีพรจารุกรสกุล สราวุธ เฮงสวัสดิ์ สรกล อดุลยานนท์ และ speaker อีกมากมายใน เก้า session สี่ เวิร์กช็อป ที่คัดสรรเนื้อหามาเพื่อคนทำงานโดยเฉพาะ พบกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ที่สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ สามารถซื้อบัตรร่วมงานได้แล้ววันนี้ทาง ซิปอีเวนต์
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ จะเอาหนังสือเล่มหนึ่งมาชวนคุยกัน ชื่อว่า The Long Game นะครับ How to be a Long Term Thinker in a Short Term World นะครับผู้เขียนคือ Dorie Clark นะฮะขออภัยนะฮะเสียงยังแบบไม่ค่อยหายเท่าไหร่นะฮะ อืมโอเคคือหนังสือเล่มนี้เขาพูดถึงว่าตอนนี้โลกเราเนี่ยมัน มันเต็มไปด้วยสิ่งที่ทำให้เรา ไม่สามารถที่จะคิดอะไรยาวๆหรือวางแผนอะไรยาวๆได้เราก็เลยโฟกัสกับ ความเรียกว่า เรื่องสั้นๆชีวิตสั้นๆโมเมนต์นี้ความสุขเดี๋ยวนี้สั้นๆแค่นี้นะครับซึ่งมันทำให้เราสูญเสียพลังอันสำคัญมากอันหนึ่งของมนุษย์ ที่ ต้องบอกว่ามันทรงพลังมากถ้าใช้อย่างถูกต้องนะครับนั่นก็คือการคิด วางแผน แล้วก็การ เล่นเกมยาวของชีวิต นะครับ โลกที่เต็มไปด้วยการ ใช้คำว่า Instant Gratification นะฮะ notification ในมือถือนะครับสิ่งที่รบกวนสมาธิเราตลอดเวลานะครับรูปวิดีโอฟีดต่างๆนานาที่เป็น short reel อะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะ พวกนี้ มันส่งผลให้เราเนี่ยสูญเสียความสามารถในการโฟกัสที่จะคิดอะไรตกผลึกอะไรที่มันมีเป็นความมีความซับซ้อนสูงๆได้ลองคิดดูสิครับว่าเราเนี่ยถูกโดพามีนนะอัดตั้งแต่เช้านะครับเพราะว่า คุณตื่นมันก็เด้งเด้งเด้งมือถือนะฮะเล่นดูคลิปนู้นคลิปนี้ โดพามีนพวกนี้มันออกมาปุ๊บเนี่ยมันมันทำให้คุณสมองคุณมันไม่ ไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะโฟกัสกับเรื่องอะไร นานๆได้ นะครับดังนั้นเนี่ยหนังสือเล่มนี้เขาเลยบอกว่าการคิดและวางแผนชีวิตแบบ long term เนี่ย เราจะต้อง ไม่ใช่เพียงแค่ว่าคุณจะต้องโฟกัสกับชีวิตได้ในแต่ละวันแต่คุณจะต้องมองภาพชีวิตเนี่ย ในแบบที่มันในแบบที่มันควรจะเป็นเพราะว่าโลกเราเนี่ยมัน มันมีความซับซ้อนนะครับมีความ มีความ ต้องใช้คำว่า มันต้องใช้การวิธีการจัดการที่ไม่ใช่ ง่ายๆตรงไปตรงมาแล้วก็สั้นๆเหมือนที่เราทำแบบนี้นะครับเอ่อหนังสือเล่มนี้เขาเริ่มต้นด้วยการบอกว่าตอนนี้ เอ่อสังคมเนี่ยมีความลุ่มหลงนะครับกับ short term thinking นะครับไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียนะครับหรืออะไรก็ตามที่มันมามาแบบเร็วๆนะครับซึ่งมันส่งผลต่อวิธีคิดของคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์ หรือว่าเรื่อง well-being ทั้งหมดเลยนะฮะสุขภาวะทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ องค์กรเองก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับดังนั้นเขาบอกว่าจริงๆเนี่ย ทุกคนเนี่ยควรจะต้องกลับมาแล้วก็มานั่งคิดชีวิตใหม่จริงๆว่าเราต้องการอะไรในระยะยาวจริงๆอะไรคือสิ่งที่เราอยากได้จริงๆองค์กรเองก็ต้องมานั่งคิดจริงๆไม่ใช่แค่มองเพียงไตรมาสสู่ไตรมาสสำหรับองค์กรนะฮะหรือถ้าเกิดเป็นคนก็ไม่ใช่แค่วันต่อวันแบบนี้คือมันจะต้องกลับมานั่งคิดจริงๆแล้วต้องวางแผนใหม่แล้วต้องมาเขาใช้คำว่า rewire สมองเลยนะคือต้องมาเปลี่ยนวิธีคิดของสมองเลยนะครับเขายกตัวอย่างคนที่เข้าใจสิ่งนี้นะเข้าใจถึงว่าไอ้ long game นี่มันคืออะไรนะฮะ คนนี้ก็อาจจะเป็นคนดังแต่ว่าแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะฮะ Brian Grazer นะครับอันนี้เป็นเป็นโปรดิวเซอร์ซึ่งก็เคยได้รางวัลออสการ์ด้วยนะครับแล้วก็เป็น ผู้ร่วมก่อตั้ง Imagine Entertainment หลายท่านก็คงจะคุ้นเคยดีนะฮะคือคุณเกรเซอร์เนี่ยนะครับถ้าไปอ่านประวัติชีวิตเขาเนี่ยซึ่งในนี้เขาเขียนถึงเนี่ยนะฮะเอ่อชีวิตเนี่ย ต้องบอกว่า ยากลำบากมากแล้วก็ไม่ได้เริ่มต้นมาเป็น คนทำหนังด้วยนะฮะเขาเริ่มต้นมาเป็นเอ่อ เรียกว่าเป็นคนที่ทำงานด้านเกี่ยวกับกฎหมายอ่ะเอ่อเรื่อง law law clerk นะฮะเป็นเป็นแผนกที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนะฮะใน Warner Brothers นะฮะ คือต้องเล่าก่อนว่าคุณเกรเซอร์เนี่ยนะเขาประสบความสำเร็จยังไงบ้างนะฮะเขาเป็นคน สร้างหนังเช่น A Beautiful Mind นะครับ เจ๋งมากหนังเรื่องนี้นะฮะ Apollo สิบสามอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยคือ คือเขาเขาแบบนี่คือระดับของของความสำเร็จนะประเด็นก็คือว่า ชีวิตเขามันไม่ได้เริ่มต้นมาอย่างสวยงามแต่เขาวางแผน long term เนี่ยมา โดยใช้หลักการอันหนึ่งซึ่งเป็นหนึ่งในหัวข้อที่เราจะ discuss กันในวันนี้นะฮะคือหลักการในการสร้าง relationship ซึ่งเขารู้ว่า relationship เนี่ยมันจะมีประโยชน์ในระยะยาว นะครับระยะสั้นไม่ค่อยมีแต่ระยะยาวอาจจะมีถ้าสร้างยังไงนะครับ ในช่วงเริ่มต้นของชีวิตเขาเนี่ยนะฮะตอนเขาเป็น law clerk อยู่ที่ Warner Brothers เนี่ยนะครับเวลาเขามีเอกสารจะไปส่งให้กับผู้บริหารเนี่ยนะฮะเขาสามารถส่งให้กับคนเดินเอกสารได้นะฮะเหมือนกับมันจะมีนึกเคยเห็นไหมคนเข็นรถเข็นในหนังนะฮะแล้วก็ไปวางไว้ตามโต๊ะของผู้บริหารแต่เขาจะไม่ทำแบบนั้นเขาเขาจะเดินออกไปให้ด้วยตัวเองครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าเนี่ยเป็นโอกาสที่จะได้รู้จักกับผู้บริหารคนนี้นะครับแล้วผู้บริหารคนนี้ก็อาจจะรู้จักเขาด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเขาทำงานดีเรียบร้อยเนี่ย วันหนึ่งมันอาจจะต่อยอดไปถึงอะไรบางอย่างซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับวันหนึ่งเนี่ยก็มีผู้บริหารคนหนึ่งเนี่ยนะครับ เหมือนกับนั่งคุยกับเขาเออเหมือนกับส่งเขา รู้จักกันเพราะว่าส่งส่งเอกสารกันบ่อยเนี่ยแล้วก็แล้วก็แล้วก็มีโอกาสได้คุยกันนะครับแล้วก็เพิ่งรู้ว่าเขาอยากทำเป็นคนที่สนใจอยากจะทำภาพยนตร์เป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยก็เลยได้มีโอกาสเริ่มต้นก้าวที่หนึ่งใน ในชีวิตของการเป็น entertainment career ของเขาเนี่ยนะฮะในในในสายงานเนี่ยเริ่มต้นจากผู้บริหารของ Warner Brothers คนนี้นะครับสิ่งที่เขาทำก็คือว่าเวลาเขาเจอใครเนี่ยนะครับ เขาจะใช้การสร้าง relationship เนี่ยด้วยการคุย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเขาชอบคุยกับคนในหลายๆหลายๆสาขามากๆนะครับคุยตั้งแต่คนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับคนที่เป็น ศิลปินนะครับคนที่เป็นนักการเมืองนะครับคนที่ทำธุรกิจคนค้าขายนะครับคนเดิน คนแม้แต่กระทั่งคนที่ทำความสะอาดในตึกคนที่ทุกอย่างเลยทุกอาชีพเขาจะคุยหมดเลยเขาบอกว่านี่คือ relationship ที่ดีมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่านี้เนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยมีมุมมองที่หลากหลาย เกี่ยวกับโลกใบนี้ซึ่งมันสำคัญมากสำหรับการสร้างหนังสำคัญมากสำหรับ creative project เพราะฉะนั้น long term approach ของ Glazer เนี่ย คือการยึดหลักของการสร้าง relationship building เขาใช้แล้วก็คล้ายๆกับว่าเป็นตัวผลักดันความสำเร็จ ให้เขานะครับ อีกคนหนึ่งคือ Reid Hoffman นะฮะอันนี้ชื่อคุ้นอาจจะอาจจะคุ้นกว่าใช่ไหมฮะ Reid Hoffman ก็คือผู้ร่วมก่อตั้ง LinkedIn นั่นเองนะครับ Reid Reid Hoffman เองเนี่ยจริงๆเริ่มต้นชีวิตมาเนี่ยเป็นอาจารย์นะอ่านะฮะแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าชีวิตการเป็นอาจารย์มันช้าไปหน่อยนะฮะแล้วเขาก็เลยอยากจะไปสายเทคโนโลยีสิ่งที่เขา อยากทำมาตลอดคือการเชื่อมโยงผู้คน นะครับนั่นคือ vision ของเขาแล้วเขาบอกว่านี่เป็นสิ่งที่เขา เหมือนกับ คล้ายๆกับเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจทำมาตลอดอยากอยากจะทำมาตลอดใช้คำนี้แล้วกันนะครับตอนแรกเขาก็ทำงานให้กับ Apple Fujitsu อะไรอย่างเงี้ยนะครับหลังจากนั้นเขาก็ไปสร้างโซเชียลเน็ตเวิร์กชื่อ Social Net นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ค่อย success สักเท่าไหร่หรอกจริงๆแล้วนะครับก็ไม่ค่อยมีใครรู้จักนะครับมันก็ค่อยๆเลือนหายไปแต่ว่า ไอ้ vision อันเนี้ยมันอยู่เสมอเขาบอกว่าไอ้ vision อันที่เขาบอกว่าจะเชื่อมโยงผู้คน ถึงกันเนี่ยมันอยู่เสมอกับเขาอันนี้คือ long term long game ของเขาเพราะฉะนั้นในปี สองพันสอง เขาก็เลยเริ่มทำ LinkedIn นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างที่เห็น นะครับแต่มันไม่จบแค่นั้นเขาบอกว่าไอ้ความที่อยากจะเชื่อมโยงของเขาเนี่ยอยากจะเชื่อมโยงผู้คนเนี่ยมันยังทำให้เขาเนี่ยนะครับไปทำ venture capital อ๋อดูสิวันนี้พูดสลับไปสลับมานะครับเเพราะว่าเขาต้องการที่จะเชื่อมโยงเหล่าบรรดาคนที่อยากทำแวดวงสตาร์ทอัพเนี่ยนะฮะมา มาอยู่แล้วก็หาจุดเหมือนกับคล้ายๆต่อยอดให้ทุกคนนะนั่นคือ vision ของเขาซึ่งเขาทำมาตลอดชีวิตนะฮะ เออเขาก็เล่นแล้วเขาก็ทำเอ่อเป็นตอนนี้ก็จะเป็นเอ่อ venture capital นะครับแล้วเขียนหนังสือด้วยนะครับหนังสือสองเล่มที่ที่เขาเขียน ที่หลายคนอาจจะคุ้นก็คือ The Startup of You แล้วก็ Blitzscaling Blitzscaling นี่ดีมากนะฮะ อันนี้คือ คือ Reid Hoffman เนี่ยมุมมองของเขาเนี่ยคือ vision ที่เขามีอยู่ตั้งแต่เขาอายุยังน้อยเนี่ยนะฮะเขาใช้เนี่ยเรายึดถือมันเป็น เรียกว่าเป็นแกนหลักในการดำเนินชีวิต ถ้าเกิดเราย้อนกลับมาถามตัวเองเราถามว่าเรามี vision อะไรแล้วเรายึดถือเรื่องนั้นเป็นแกนหลักในการดำเนินชีวิตหรือเปล่าเนี่ยนะครับ เออเป็นคำถามที่น่าสนใจดีเพราะว่าผมว่าสองตัวอย่างนี้ที่ผมเล่ามาเนี่ยนะฮะคนหนึ่งพูดถึงเรื่องของ relationship building เป็นแกนหลักในการเล่น long long game อีกคนนึงบอกว่าเป็น vision นะครับเป็นแกนหลักในการเล่น long game เอาแค่สองตัวอย่างนี้เราต้องถามตัวเองว่าเราทำเรามีอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับหนังสือเล่มนี้เขาสรุปแบบนี้ครับการที่เราจะ วางกลยุทธ์สำหรับ long term mindset ได้เนี่ยนะฮะหรือว่าการที่เราจะใช้ชีวิตที่อยู่ใน the long game ได้เนี่ยนะฮะมันจะต้องมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดประมาณห้าอย่าง อันที่หนึ่งคือคุณต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการตกผลึกและ self awareness reflection and self awareness นะครับ เราต้องมานั่งคิดจริงๆว่าเราเนี่ยมีเป้าหมายอะไรเรามี value อะไรนะครับ ของพวกนี้เนี่ยนะครับมันทำให้เราสามารถที่จะ ไม่หลุดจาก track ได้เหมือน Reid Hoffman เมื่อกี้คือเขาชัดมากเลยว่าเขาอยากจะทำอะไรในชีวิตนี้นะฮะมันก็จะไม่หลุดจาก track นะครับอันที่สองครับ ต้อง ฝึกสองคำนี้เลย patience and persistence อดทนและทำอย่างต่อเนื่องนะครับไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายเพราะฉะนั้นมันจะต้องทำไปเรื่อยๆนี่แหละนะครับจนกระทั่งในที่สุดเนี่ย สิ่งที่เราทำเล็กวันละเล็กวันละน้อยของเราเนี่ยนะฮะแต่เราไม่ไม่ถอยเลยเนี่ยนะครับ ล้มบ้างแต่ไม่ไม่ยอมแพ้ลุกขึ้นมาใหม่ตลอดเนี่ยเนี่ยจะเป็นตัวที่พาไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ อันที่สามคือเรื่องของ growth mindset เขาบอก growth mindset เนี่ยอาจจะเป็นคำที่ฟังดูแบบคลีเช่มากแต่มันสำคัญจริงๆเราต้องเชื่อว่าเราสามารถเติบโตได้ตลอดแม้ว่าเราจะถูกเตะลงไปนะฮะแบบ เหมือนกับถูกอุปสรรคเตะลงมาเนี่ยเราก็ต้องเชื่อมั่นว่าเราจะเติบโตขึ้นมาได้เสมอข้อที่สี่นะครับ สร้าง network ที่แข็งแรง บุคคลที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจริงๆเรื่อง network เป็นเรื่องสำคัญมากถ้าเราไปดูในตัวอย่างในหนังสือเล่มนี้เขาก็จะพูดประเด็นนี้เยอะนะครับคือเขาบอกว่าการที่เรามี network ที่ดีนะฮะมันจะช่วยกันสร้าง แชร์ทรัพยากรนะครับช่วยกัน support แล้วก็หาโอกาสใหม่ๆมาด้วยกันนะฮะมาช่วยกันนะครับ ข้อสุดท้ายคือ ลงทุนในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตเพราะว่าโลกนี้เปลี่ยนเร็วมากแล้วก็การที่คุณไม่สามารถที่จะตาม สิ่งที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ในเชิงของภาพใหญ่ได้เนี่ยนะครับ มันจะทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับตกยุคอะใช้คำนี้แล้วกันตกยุคนะครับ ก็หนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือที่สนุกดีนะฮะผมคิดว่าเป็นอีกเอ่อเป็นอีกเล่มนึงที่อ่านแล้วก็เอ่อเอามาปรับใช้ได้ในในโลกที่ที่ทุกวันนี้มันแบบยุ่งเหยิงวุ่นวายจริงๆเนี่ยนะครับก็ลอง ดูว่าหนังสือเล่มนี้เป็นน่าจะช่วยในประเด็น เรื่องปรับวิธีคิดของเราได้นะครับขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะฮะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.